สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะฮะ CB 500F นะครับ ปี 2017 นะครับ สภาพสวยมากนะครับคันนี้ ชุดสีเดิมๆนะครับ เป็นสีดำนะฮะ แต่งจัดทรงมานิดหน่อยนะครับ โดยรวมสวยมาก ระบบเบรก ABS ทำงานปกตินะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มๆเลย เครื่องยนต์นะครับ ดีมาก พร้อมใช้งานนะฮะ ชุดสีสวยเลยนะครับผม ริ้วรอยน้อยมาก ทางร้านนะครับได้ทำการตรวจเช็ค service ให้ทุกอย่างแล้วนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะฮะ มีท่อแต่งด้วยนะครับ1ใบนะ ดูทรงโดยรวมนะครับ ประมาณนี้ คันนี้ออกรถเริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับผม ผ่อนถูกๆเลยนะครับ ตามด้านข้างที่ลงไว้นะฮะ มาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ 37,000 โลนะครับผม ตัวเครื่องยนต์นะครับเงียบๆนะฮะ ไม่มีดังเลยนะครับ ขับขี่ง่ายมาก ทางร้านเรามีรับประกันเครื่องยนต์ให้ทุกคันนะครับผม โดยรวมนะครับสวยใสสะอาดมากๆคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะฮะอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับผมไม่ข้ามแสนนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ใครสนใจออกรถนะครับ จะผ่อนหรือจะสดนะครับ แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนนะครับ มาได้เลยครับ